Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาสอนน้องๆนะครับเรื่องค่าสมบูรณ์ครับผมเนาะ มาดูว่าค่าสมบูรณ์นะมันมีหลักการยังไงนะ มีการแก้นะครับสมการค่าสมบูรณ์แบบไหนนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ไปดูดีกว่าว่าวันนี้เนื้อหาเราจะเรียนอะไรบ้างครับผม วันนี้ครับมาดูค่าสมบูรณ์นะครับมาดูนิยามก่อนว่าค่าสมบูรณ์คืออะไรนะครับ เขาบอกว่าถ้าให้ a เป็นจำนวนจริงนะครับ f ของ a นะค่าสมบูรณ์หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า absolute นะพี่เขาเรียกว่า f แล้วกันเนาะ เครื่องหมาย f ก็คือเอาเครื่องหมายขีดตรงไปคร่อมเลขนะครับ เขาบอกว่า f a นะครับจะมีค่าเท่ากับ a ถ้า a มากกว่า0เนาะมีค่าเท่ากับ0ครับถ้า a เท่ากับ0และมีค่าเป็นลบ a ครับถ้า a เนี่ยน้อยกว่า0นะครับจากนิยามครับทุกคนแสดงว่าค่าสมบูรณ์เมื่อไปคร่อมเลขไหนก็แล้วแต่ค่าที่ได้ออกมาต้องเป็นไงครับมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ จำให้ดีนะครับค่าสมบูรณ์ถ้าไปคร่อมเลขไหนแล้วเลขนั้นต้องมีค่ามากกว่าออกผลที่ได้ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เนาะโอเคเนาะทีนี้มาดูสมบัติของค่าสมบูรณ์ครับว่าสมบัติมีอะไรบ้างครับแน่นอนครับสมบัติของค่าสมบูรณ์นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ a f a ก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0แน่ๆนะครับข้อที่2ครับนะครับข้อที่2 f a ย่อมเท่ากับ f ของลบ a ย่อมเท่ากับ f a โอเคปะนะครับเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้เนาะ ข้อที่3ครับ f ของ a ลบ b เท่ากับ f ของ b ลบ a คือถึงแม้ลบสลับที่กันอาจจะติดลบแต่ถอดออกมาก็ต้องมีค่าเป็นบวกงั้นค่าเท่ากันเนาะข้อ3เน้นนะครับ f ของ a บวก b นะครับน้อยกว่าเท่ากับ f a บวก f b นะครับไม่เท่ากับนะครับเราแยก f ออกมาไม่ได้นะครับข้อ5ครับ f a ลบ b มากกว่าหรือเท่ากับ f a ลบ f b ครับและข้อที่6ครับทุกคนใช้บ่อยข้อ6นะ f a คูณ b นะครับเราแยกได้เป็น f a คูณ f b ได้แต่บวกหรือลบไม่เท่านะครับและข้อ7ครับหารเราก็แยก f ได้ครับ f ของ a ส่วน b ก็คือ f a ส่วน f b โดยมีเงื่อนไขว่า b ห้ามเป็น0นะครับถ้า b เป็น0เกิดอะไรขึ้นตัวส่วนก็จะเป็น0ใช่ไหมครับตัวส่วนจะเป็น0ก็หาค่าไม่ได้หรือไม่นิยามในทางคณิตศาสตร์เนาะข้อที่8ครับสำคัญ f ของ a กำลัง2เมื่ออายุกำลัง2แล้ว f จะหายไปเนาะเหลือแค่ a กำลัง2ครับ ส่วนข้อ9ครับทุกคน f รากที่ n ของ a กำลัง n เนาะย่อมได้ f a เพราะอะไรครับเพราะรากที่ n โดยที่ n เป็นจำนวนคู่เนี่ย ถอดออกมาต้องมีค่าเป็นบวกงั้นเลยได้เป็น f ของ a เนาะส่วนรากที่ n ของ a กำลัง n นะครับจะมีค่าเป็น a เมื่อ n ตัวนี้เป็นเลขคี่ตัวอย่างเช่น มันอาจจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นบวกก็ได้อย่างเช่นรากที่3เนาะของลบ1ก็ได้อะไรครับได้ลบ1เห็นปะเห็นไหมไม่จำเป็นต้องเป็นบวกเนาะถ้าเป็นราก n ที่เป็นจำนวนคี่นะครับส่วนข้อ11ครับ f ของ a บวก b นะครับเท่ากับ f a บวก f b ก็ต่อเมื่อจะเท่ากันนะก็ต่อเมื่อ a คูณ b มากกว่าเท่ากับ0ครับ เนาะ และข้อที่2ครับ f a ลบ b เนาะเท่ากับ f a บวก b ก็ต่อเมื่อ a คูณ b น้อยกว่าเท่ากับ0นะครับนั่นเองเนาะที่อยากจะให้เน้นก็คือนี่ครับ6ข้อที่พี่ไฮไลท์ในพี่วงกลมนะครับ6ข้อนี้ใช้บ่อยในการแก้สมการเรื่องจำนวนจริงนะครับโอเคเนาะ ทีนี้ครับไปดูการแก้สมการค่าสมบูรณ์มีไอเดียการแก้อย่างไงนะครับพี่ก็จำแนกมาให้หมดแล้วนะครับ จำแนกตามรูปแบบของโจทย์เลยครับ เขาบอกว่านะครับถ้านะครับ f ของในตัวสี่เหลี่ยมในตัวสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นตัวแปรเป็นพจน์เป็นอะไรก็ได้นะในตัวสี่เหลี่ยมนะครับถ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเท่ากับตัวเลขเราแยก2กรณีคือกรณีที่เป็นบวกตัวหนึ่งกับกรณีที่เป็นลบเนาะเป็นบวกกับเป็นลบนะครับ ส่วนนะครับข้อที่2ถ้านะครับเท่ากับก้อน f เท่ากับก้อนที่มีตัวแปรแต่ไม่เหมือนในค่าสมบูรณ์ทางซ้ายคือไม่เหมือนในค่าสมบูรณ์นะเราจะแยก2กรณีครับและเราตรวจคำตอบด้วยโอเคเนาะ ส่วนกรณีที่3ครับถ้ามันเท่ากับ ตัวแปรที่เหมือนในค่าสมบูรณ์นะครับที่เหมือนในค่าสมบูรณ์ทางซ้ายเราใช้นิยามครับใช้นิยามเนาะเดี๋ยวไปดูที่ตัวอย่างจะทำให้น้องเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ และข้อที่4ครับถ้า2ฝั่งเป็น absolute เราจะยกกำลังสองสองข้างเพื่อให้ absolute หายโอเคปะวิธีนี้จะสอดคล้องกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าสองข้างไม่ติดลบเนาะสามารถยกกำลังสองได้สองข้างเป็น absolute ไม่ติดลบไงยกกำลังสองได้นะครับ และข้อที่5ครับถ้าค่าสมบูรณ์มีหลายตัวพี่จะสอนน้องเขียนกราฟค่าสมบูรณ์เนาะแต่ว่า EP นี้ยังไม่ถึงการเขียนกราฟครับถ้าอยากจะรู้ว่าการเขียนกราฟแก้ค่าสมบูรณ์หลายๆตัวทำยังไง EP หน้าเจอกันครับแต่ EP นี้มาดูการแก้สมการก่อนสำหรับค่าสมบูรณ์ทั่วๆไปก่อนเนาะอ่ะมาดูครับเพื่อให้น้องเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นมาดูที่ว่าเราจะแก้สมการอย่างไรบ้างโอเคปะ อ่ะตัวอย่างที่1ครับข้อที่1 f ของ x ลบ2เท่ากับ10ครับแน่นอนว่าตัวใน f เท่ากับตัวเลขเราจะแยก2กรณีคือเป็นบวกตัวหนึ่งกับเป็นลบตัวหนึ่งนั่นเองครับแสดงว่า f x ลบ2เท่ากับ10เราก็แยกได้เป็น x ลบ2ตัวนี้ครับอาจจะเท่ากับ10ตัวหนึ่งหรือไม่นะครับก็เท่ากับติดลบ10จริงปะ โอเคเนาะแสดงว่า x ของเราคืออะไรบ้างครับ x ของเราก็คือ12หรือไม่ก็ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับลบเท่าไหร่ครับลบ8น้องงั้น x มี2ค่าครับ12หรือไม่ก็ลบ8วิธีจะเช็คเราทำถูกไหมก็ลองแทนกลับเข้าไปที่โจทย์ก็ได้ครับแทนกลับเข้าไปที่นี่เนาะ แล้วเราจะเห็นว่าเป็นจริงนะครับต่อไปครับทุกคนข้อที่2ครับ f ของ x บวก1เท่ากับ 2x ลบ1จะสังเกตว่ามันไม่ได้เท่ากับพจน์ใน absolute ใช่ไหมครับเป็นตัวแปรที่ไม่ได้เท่ากับพจน์ใน absolute จริงปะงั้นเราต้องแยก2กรณีครับอ่ะแยก2กรณีเราก็จะได้ว่า x บวก1ตัวนี้ครับตัวใน f เท่ากับ 2x ลบ1ตัวหนึ่งหรือครับ x บวก1เนาะเท่ากับติดลบ 2x เนาะอ่ะพี่ขอเขียนแบบนี้ติดลบ 2x ลบ1เนาะงั้นเราก็คิด2ตัวครับ ฝั่งซ้ายนะครับเอาคิด x หน่อยย้ายไปลบเดี๋ยว x จะได้2ครับส่วนฝั่งขวาครับย้ายมานะครับเป็น x บวก1เนาะเท่ากับลบ 2x บวก1ครับ ย้ายข้างไปนะครับเป็น 3x เท่ากับ0งั้น x ก็เท่ากับ0ที่เราต้องตรวจคำตอบทุกครั้งนะครับถ้าฝั่งขวาไม่เหมือนกับตัวในแอปนะต้องตรวจคำตอบครับอ่ะพี่จะขอตรวจคำตอบตรงนี้เนาะ อ่ะตรวจคำตอบนะครับตรวจคำตอบครับ เนาะตรวจคำตอบถ้า x เป็น2จริงไหมถ้า x เป็น2ก็เป็นเท่าไหร่ครับ f ของ2บวก1เนาะเท่ากับ2คูณ2ลบ1ฝั่งซ้าย f ของ2บวก1คือ f ของ3ถอดมาได้3โอเคฝั่งขวา2คูณ2เป็น4ลบ1เป็น3จริงงั้น2ใช้ได้ทุกคน2ใช้ได้นะครับ <laughs> จะพูดเสียงทุ้มทำไม2ใช้ได้ต่อไปถ้า x เป็น0ครับถ้า x เป็น0เกิดอะไรขึ้นทุกคน ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ0บวก1เนาะเท่ากับ2คูณ0ลบ1ครับ f 0บวก1ได้เท่าไหร่ f 0บวก1ได้1จริงปะ2คูณ0ได้0 0ลบ1ได้ลบ1อ้าวทุกคนมันไม่จริงแสดงว่า0ไม่ใช่งั้นตอบตัวเดียวคือ x เท่ากับ2แบบนี้ครับอย่าลืมว่าต้องตรวจคำตอบทุกครั้งนะครับถ้าเกิดฝั่งขวาเนี่ยมันไม่เท่ากับตัวในแอปต้องตรวจคำตอบเลยนะเวลาหาคำตอบมาด้วยนะครับทางดีก็ตรวจคำตอบหมดเลยโอเคปะนะครับข้อที่3ครับทุกคน f x ลบ5เท่ากับ x ลบ5ถ้าน้องสังเกตดีๆน้องจะเห็นว่าตัวข้างในเนี่ย x ลบ5เท่ากับ x ลบ5เลย จริงไหมจริงไหมเท่ากันเลยจริงไหม เมื่อถอดออกมาได้ตัวบวกจริงไหมครับถอดออกมาได้ตัวเดิมไม่ใช่ตัวบวกถอดออกมาได้ตัวเดิมคือ x ลบ5แสดงว่านะครับแสดงว่า x ลบ5ตัวในแอปเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0แน่นอนเพราะเราถอดมาได้ตัวเดิมไงจริงปะงั้น x ก็เป็นไงครับ x ก็มากกว่าเท่ากับ5แบบนี้เนาะแบบนี้ไม่งงเนาะไม่งงเนาะ ต่อไปข้อที่4ครับทุกคน f x ลบ5เท่ากับ5ลบ x มันเหมือนจะคล้ายๆกันใช่ไหมครับแต่พี่ขอเขียนอีกรอบหนึ่งให้น้องดูแบบนี้ พี่เขียนแบบนี้จริงไหม f ของ x ลบ5เท่ากับติดลบ x ลบ5จริงเนาะจริงปะ น้องจะเห็นว่าเราถอดออกมาแล้วครับ ข้างในเนี่ยถอดออกมาได้ตัวติดลบตัวในแอปจริงไหมแสดงว่าตัวในแอปเป็นไงครับถ้าถอดออกมาได้ตัวติดลบแสดงว่านะครับ อีตัวในแอปก็คือ x ลบ5เนี่ยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ0แน่เลยแน่ๆนะครับแสดงว่า x ของเราก็ต้องเป็นไงครับน้อยกว่าเท่ากับ5แบบนี้ โอเคปะไม่งงเนาะไม่งงเนาะนะครับไม่งงเนาะ อ่ะทีนี้ไปดูครับว่าทำยังไงต่อนะครับอ่ะไปดูข้อต่อไป ไม่งงนะ2ข้อนี้ไม่งงนะครับ ถอดมาในตัวเดิมงั้นตัวในแอปก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0ถ้าถอดออกมาได้ตัวติดลบตัวในแอปก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเองเนาะ ต่อไปข้อที่5ครับทุกคนแอป2ฝั่งน้องทุกคนแอป2ฝั่งเราทำไงดีเราจัดการยกกำลัง2มัน2ข้างเนาะเพื่อให้แอปมันหายไปครับยกกำลัง2 2ข้างเนาะ ยกกำลังสองสองข้างแน่นอนครับแอปหายแน่ๆนะครับเหลือแค่ 2x ลบ1เนาะทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x ลบ3ครับทั้งหมดกำลังสองน้องครับน้องอย่าลิอาจ เอา2ไปแจกกลายเป็น 4x กำลังสองลบ1เท่ากับ x กำลังสองลบ9แบบนี้ไม่ใช่นะครับอย่าเด็ดขาดนะครับ หลายคนผิดมหันต์เลยนะครับพี่จะย้ำกับทุกคลิปเลยถ้าเจอแบบนี้อย่ากระจายกำลังเข้าไปนะครับบวกลบกระจายไม่ได้เราต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์กระจายออกมานะครับโอเคทุกคนหลายๆคนพี่เชื่อว่า 80% จะต้องกระจายกำลังสองกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย 4x กำลังสองลบอะไรครับลบ2นั่นหลังก็ลบ 4x บวก1แล้วก็กระจาย x ลบ3กำลังสองอีกเหมือนกันใช่ไหมครับถ้าใครที่เรียนกับพี่ใครเป็นลูกศิษย์พี่ถ้าพี่มาสอนแล้วอย่ากระจายนะอย่ากระจายเด็ดขาดทุกคนกระจายมันจะทำเรื่องของง่ายๆเป็นของยากทุกคนเราย้ายมาครับอ่ะพี่ขอย้ายนะครับ x ลบ3นะครับมาอีกฝั่งหนึ่ง x ลบ3กำลังสองเนาะ พอย้ายปุ๊บทุกคนเกิดอะไรขึ้น น้องจะเห็นว่านะครับ e ติ่งนี้นะครับ กำลังสองลบ e ติ่งนี้กำลังสองไปเข้าแก๊ก กับ e นี่เป๊ะเลยทุกคน ไปเข้าแก๊ปกับผลต่างกำลังสองจริงไหม หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองคืออะไรครับคือหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนี่ไงมอง a เป็น 2x บวก 2x ลบ1มอง b เป็น x ลบ3จบครับไม่ต้องกระจายกำลังสองเนาะ โอเคงั้นเราก็ได้เป็นอะไรครับตัวแรกตัวหน้าเนาะแล้วก็บวกกับตัวหลังครับบวก x ลบ3นะครับคูณกับตัวหน้านะครับลบตัวหลังอ่ะลบ x ลบคูณลบเป็นบวกตรงนี้ระวังให้ดีเหมือนกันเห็นไหมครับอ่ะคิดเลขหน่อย 2x บวก x เป็น 3x ลบ4จริงปะ 3x ลบ4เนาะตัวต่อไปครับ 2x ลบ x เหลือ x เดียวนะ ลบ1บวก3ก็กลายเป็นบวก2เนาะเห็นไหมว่าถ้าน้องย้ายมาแล้วจัดรูปโดยใช้ผลต่างกำลังสองช่วยมันจัดรูปให้เสร็จสรรพเลยครับเป็นแยก2เล็บเรียบร้อยเลยไม่ต้องกระจายกำลังสองแล้วมาบวกลบเลขต่ออีกรอบหนึ่งไม่ต้องครับ แสดงว่า x เป็นอะไรบ้างครับ x เป็น4ส่วน3กับลบ2จบแบบนี้ทุกคน อันนี้คือพี่ แยกตามโจทย์มาให้นะครับโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวอีกกรณีหนึ่งอย่างที่พี่บอกตอนต้นคลิปไปแล้วว่ามันเป็นวิธีการวาดกราฟใช่ป่ะเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันพี่สอนการวาดกราฟเกี่ยวกับเอาไปแก้สมการค่าสัมบูรณ์ได้เพียวๆเลยนะครับโอเคนะทีนี้ครับสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้ทุกคนมาฝึกพลังยุทธสักข้อหนึ่งพี่เชื่อว่าถ้าน้องเจอข้อนี้ 90% น้องเปิดผ่านและน้องจะไม่รู้ว่าทำยังไงเพราะเป็นแอปซ้อนแอปน้องทุกคนน้องถ้าเจอแบบนี้น้องตั้งสติให้ดี แอปซ้อนแอป เราก็ทำจากแอปตัวนอกสุดก่อนอ่ะน้องดูตัวนอกสุดเนาะคือตัวนี้เนาะ ดูตัวนอกสุดก็คือมันเป็น f ของ 4x ลบ1บวก3ใช่ไหมครับดูตัวนอกสุดก็คือ f ของอีกตัวนอกสุดเลยคือตัวนี้เนาะตัวนี้พี่ขอไฮไลท์แล้วกัน ไฮไลท์ตัวนี้ครับปึ้ง ใช่ครับนิยาม f สีเขียวก่อน f สีเขียวเท่ากับ10แสดงว่าเราแยกเป็น2กรณีได้ครับเราก็แยกได้เลยครับเราก็ได้ว่านะครับได้ว่านะครับ f ของ 4x ลบ1แล้วก็บวก3เนี่ยเท่ากับ10ตัวหนึ่งหรือไม่นะครับก็ f ของ 4x ลบ1เนี่ยบวก3ครับเท่ากับลบ10นี่ครับเราคิดจาก f ตัวนอกก่อนโอเคปะแล้วเราย้ายข้างครับปกติวิธีของเราเลยปกติครับ 4x ลบ1เนาะย้ายไป3ย้ายไปกลายเป็น7เนาะ ย้ายไปต่อครับ 4x ลบ1ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับลบ13จริงปะ ทีนี้ครับพอเกิดเป็นแบบนี้เราก็ใช้นิยาม f อีกรอบหนึ่ง f นะครับตัวใน f เนาะเท่ากับตัวเลขเราก็แยก2กรณีครับเราก็จะได้ว่าต่อครับ 4x ลบ1เท่ากับบวกตัวหนึ่งนะครับกับตัวที่มันติดลบตัวหนึ่งโอเคเนาะย้ายข้างแก้สมการครับ 4x เท่ากับ8งั้น x เดียวเท่ากับ2จริงปะ ย้ายต่อครับ 4x ย้ายลบ1ไปบวกกลายเป็นลบ6เนาะงั้น x เดียวเท่ากับลบ6ส่วน4หรือเท่าไหร่ครับ ลบ2ลบ3ส่วน2เนาะลบ3ส่วน2ครับ นี่ x 2ตัวแล้วนะตอนนี้ได้ x 2ตัวแล้วครับมาดูต่อ ฝั่งขวาครับ f 4x ลบ1เท่ากับติดลบ13น้องทุกคนตั้งสติให้ดีตัว f ถอดออกมาได้ตัวติดลบเป็นไปได้ไหมไม่ได้ นี่ครับไม่มีทางที่จะติดลบแสดงว่านี้เป็นไปไม่ได้เนาะเป็นไป ไม่ได้แสดงกรณีนี้ก็ตัดทิ้งไม่ต้องมาคิดงั้น x ที่เราตอบมีกี่ตัวครับดังนั้น x ของเราก็เท่ากับ2หรือไม่ก็ลบ3ส่วน2แบบนี้โอเคปะไม่ยากนะครับอันนี้คือการแก้สมการค่าสัมบูรณ์เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนอย่าลืมนะครับช่วงนี้นะครับไข้หวัดระบาดไม่ใช่ไข้หวัดโคโรนาไวรัสโควิดโคโรนาระบาดอย่างหนักเลยนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อยู่ในบ้านนะครับไม่ต้องออกไปไหนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะออกกำลังกายนะครับมีเวลาออกกำลังกายเนาะ เสพสิ่งที่มีประโยชน์นะครับต่อตัวเรานะครับแล้วก็อยู่บ้านก็หาช่วงเวลาผ่อนคลายด้วยถ้าเจอเสพข่าวที่มันเครียดเกี่ยวกับไวรัสก็หาเรื่องที่มันผ่อนคลายครับโอเคเนาะ save ตัวเองครับหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะแล้วสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปพี่ก็กดไลค์กดแชร์เนาะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แคร์กด Subscribe และฝากติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยครับทุกคน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่คลิปที่พี่ลงทุกๆวันนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับดูแลสุขภาพให้ดีบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย